นี้เราเดินมาเรื่อยๆ เราก็จะ คิดว่าเราจะใช้ร่มเงาของต้นไม้ต้นนี้ นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันคือต้นอะไรที่เรายืนอยู่ แล้วลำธาร มันเต็นท์เช่าเนาะแล้วก็ลำธารนี่ ลำธารที่ เป็น ฝาย นะตรงนี้เราก็จะได้ร่มเงาตรงนี้ อ่าร่มเงาตรงนี้ เราก็จะกางกันตรงนี้นะคะ เนาะ อ่ากางกันตรงนี้เลย วันนี้นะวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายนวันพฤหัสบดีอลันครับ บ๊ายบาย ในเต็นท์ในเต็นท์ยังไม่มีคนอยู่ลูก เต็นท์เนาะก็จะเป็นเต็นท์ให้เช่า เห็นว่าพรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบเต็นท์ตรงนี้ก็น่าจะเต็ม เขาบอกว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตรงนี้สามสิบเต็นท์เต็ม ที่นี่คือเต็นท์เช่าก็คือใช้เต็นท์อย่างดีคือ ยี่ห้อวิลาวิโด ใช้เต็นท์อย่างดี สวยบรรยากาศริมน้ำ บรรยากาศริมน้ำ แล้วถ้าจะร่มเงาจริงๆนะนอกจากร่มเงาตรงนี้แล้วก็ ไม่เห็นจะมีแล้วนะ นี่วันนี้วันพฤหัสบดี วันที่ สิ้นเดือนนะคะยี่สิบแปดพฤศจิกา ระดับน้ำก็ น้ำใสสีฟ้า ระดับน้ำก็ยังน่าเล่นอยู่ ระดับความลึกเนี้ยเดี๋ยวเรา ลงน้ำก่อนแล้วค่อยมาแชร์กัน ร้านครับก็ สัมภาระนะคะสายขนก็วางไว้ก่อน จับจองไว้ก่อนเพราะวันนี้ ไม่มีใครเลยป้าร้านป้า ไปช่วยป๊าป้าขนของต่อลูกไป หนูอยู่นี่ใช่ไหม เฝ้าของนะลูกนะ อ๋อเหรอ ดูแมลงดูงูดูอะไรด้วยนะลูก ก็คือ จะเรียกว่า ปลายปีนะคะช่วงไฮซีซั่น สำหรับ วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิก จะสิ้นปีแล้วอากาศก็ยังดีชะอมอากาศดีมาก ชะอมก็อากาศดีมาก นะ เขียวชอุ่ม ค่อยมารีวิวกันส่วนล้างจาน แล้วก็จุดทิ้งขยะ นะ อันนี้ก็ฉายให้ดูของ ระเบียบการ การกางเต็นท์ของเขา เนาะ แยกขยะนะคะ มาก็แยกขยะทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง ช่วยๆกันค่ะ เราจะได้มีลานกางเต็นท์สวยๆแบบนี้ เนาะ ต่อให้เป็นลานกางเต็นท์เอกชนอย่างน้อยมันก็ การที่เราไม่ทิ้งสิ่งสกปรกไว้ มันก็ บ่งบอก ถึงนิสัยของเรานั่นแหละค่ะ ก็จุดสูบบุหรี่ อันนี้ก็มี รถให้ลูกเล่น คันหนึ่ง โอ้ นะ สายขน สายขนครั้งที่สอง อ้าว ถ่ายเทเหรอ นี่ก็ เอาวันนี้เราก็มารีวิวคร่าวๆ ไม่คร่าวล่ะ สำหรับวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด แล้วก็มาดูกันว่า บรรยากาศที่เป็นวันธรรมดา แต่ มันเงียบยังไง เงียบแค่วันนี้นะ เพราะดูก่อน ณ ไวน์แคมป์ ลูกค้าจอง พรุ่งนี้ วันศุกร์ ห้าสิบเต็นท์ค่ะ ห้าสิบเต็นท์จ้า นี่คือ คือเต็นท์เช่านะคะ เต็นท์เช่าเนาะ นี่ก็เต็นท์เช่า เต็นท์เช่า เต็นท์เช่า นี่ค่ะ เต็นท์เช่า เลิศไหม เลิศเนาะ สามพันห้าร้อย บาท สำหรับ เต็นท์เช่า และเต็นท์อย่างดี แบรนด์อย่างดี แบรนด์แคมป์ดีไซน์ คือ คืออย่างดีเลยนะคะ ผ้าแคนวาส และข้างในกว้างมาก แล้วเขามีอุปกรณ์ให้เช่านะ มีโต๊ะ มีเก้าอี้เนาะ ข้างในมีที่นอนให้ด้วย นี่คือราคา สามพันห้าร้อย บาท ต่อคืนค่ะ ส่วนเต็นท์วิลาเวโดแบบนี้ พันเจ็ดร้อย บาท มีพัดลม มีโต๊ะ มีที่นอนให้ นะคะ วันนี้วันพฤหัส เจ้าหน้าที่เขากางเต็นท์น่ะ เห็นไหม ขนที่นอนไปละ วันนี้เราก็จะเงียบสงบนะคะ แบบสไตล์ของเราได้หนึ่งคืน พรุ่งนี้เราก็จะแบบว่าบันเทิง บันเทิงตืดตืดตืดกันจ้า มีแอร์ค่ะเห็นไหม เดี๋ยวก็เตรียมแอร์ให้ลูกค้านี่เป็นท่อแอร์ เก้าอี้สามสี่ตัว เราก็รู้จักกันดีใน สายแคมป์ว่านี่เต็นท์ แคมป์ดีไซน์ห้าสิบกว่าเต็นท์ ที่เจ้าหน้าที่เขากาง จะมีเต็นท์ของบุคคลทั่วไปไม่กี่เต็นท์บุคคลทั่วไปนะสีฟ้านั้น แล้วก็นี่ก็คือ เต็นท์เราเอง ที่เต็นท์พี่โคเองก็คือเป็นโคมวันนี้เราเปิด เต็นท์ใหม่ด้วย Coleman touchscreen two room สองชั่วโมงกว่าจ้ะกว่าจะแปลงกว่าจะแปลงร่างได้ขนาดนี้ จ้ะสองชั่วโมงกว่า นู่นแล้วก็มีเต็นท์ น้องส่วนนู่นยาวไปสีดำเต็นท์เช่าหมด จ้ะวันนี้ ภูมิใจนำเสนอ two room touchscreen จ้ะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ของเยอะมาก ชุบ นั่งให้ดูหน่อยครับนั่งร้องเอ๊ะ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  เขาไว้ยืนดีดกีตงกีตาร์ เอานั่งแล้ว นั่งแล้วร้องเพลงแล้ว เอาทรงยังแบดแล้ว มา แต่เดินเข้ามาแล้วก็ นะ เดี๋ยวเดินเข้ามาแล้วก็ เจอเหมือนเป็น รถ คาเฟ่กาแฟ นะ อันนี้ก็คือ เวทีจ้า วันนี้วันพฤหัสนะคะวันพฤหัสไม่มี ไม่มีดนตรีสด แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกแล้วว่าพรุ่งนี้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์มีดนตรีสดว้าตรงนี้มีน้ำจ้ะ น้ำมันสีฟ้า นะ ทางไปนู่น โอเค ลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนที่จุดที่เป็น โดมสีขาวๆนี่ลงทะเบียน โอ้ยตามไม่ทันเลยตามไม่ทันเลย ไม่ทันแล้วซ้ายซ้ายซ้าย โอ้โหรถคันนี้ซิ่ง รถซิ่งขนาดนี้ เอ้ยระวังระวังระวัง จุดพ่วงปลั๊กก็เหมือนมี เลขบอกนะตั้งแต่ห้า หก แล้วก็เจ็ด นะ นี่ก็เราก็ยัง ขน หมดยังอ่ะ ขนหมดแล้ว โอเค
ต่อไปก็มานั่งหนึ่งชั่วโมงเพื่อดูวิดีโอ
อ้าว ตามนั้นอ่า
ก็กลาง
นี่มาเดิมเต็นท์ใหม่นะคะ
อันนี้คือกาวชีสใช่ไหม
เต็นท์ใหม่
อันนี้คือกาว
yes กาวชีต วันนี้เราก็นะ จะรอดหรือเปล่ากับเต็นท์ Coleman Touchscreen Two Room House เริ่ม ตอนนี้เวลา โอ้สิบเอ็ดโมงพอดีเลย
เอาไว้กลาง
ด้านหน้า ไม่รู้อ่ะ ขึ้นโครงก่อนเลยเหรอ ไป ลุย ประเดิมนะคะ เอาภาพ before ไปก่อนแล้วกันนะ เอาประมาณนี้ เราไปถ่ายอีกทีตอนแล้วเสร็จ <laughs> สู้ๆครับ อุปกรณ์พร้อม ใจพร้อมหรือเปล่าไม่รู้ อ้าว สองชิ้นค่ะ เต็นท์โคแมนว้าวุ่นเลย อันไหนหน้าไหนหลัง
อันนี้น่าจะเป็นโครงหลัง
ยาวมาก ดูแค่เสา โอ้โห ปาด กางเต็นท์ของเราก็สำเร็จกับ สัมภาระที่เยอะมาก ขวดถ้วยถังกะละมังหม้อ พัดลมถังขยะ ที่เปลี่ยนเสื้อผ้า ถังน้ำแข็ง ยันตู้แอร์ หม้อหุงข้าว ที่นอนเป่าลม เก้าอี้นะ แล้วก็ โต๊ะ โคมไฟ การกางออกมา ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกางเกงขาดนะ เพราะมันบาด น้ำเย็นไหม เย็นเนาะ หน่อยต้องปีนขึ้นไปซิวันเนี้ย เมื่อตอนเที่ยง เมื่อตอนบ่ายเล่นยังไม่ ยังไม่เย็นขนาดนี้นะคะ ไหนอลันขึ้นแพให้ดูหน่อยเร็วอลันครับอลันครับอลันครับ เอามาถ่ายคลิปขึ้นแพให้ดูหน่อยแล้ว น้ำดีมาก ยังน้ำตรงนู้นก็ใส ตรงนู้นนะลึกสองเมตร ไอ้ดีๆ มันจะแบบว่ามีที่กระโดดแล้วเขาติดป้ายไว้เลยว่าระวังน้ำลึก ว้าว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 อย่าเพิ่งกระโดดเต้นก่อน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  bye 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 ว้า <laughs> แต่ยังไงเด็กๆต้องมีชูชีพนะ ต้องมีไหมครับชูชีพ
มีครับ
ต้องมีไหม
มีไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี ไม่มีได้ไหม ไม่ได
ไม่ได้
้
เอ้ย กลัวร้อน
ไม่มีไม่ได้นะคะ เพราะว่าถือว่าเนี่ยตรงเนี้ย
ได้
ตรงเนี้ยที่หม่าม้ายืนเนี่ย คือตรงเนี้ย เท่าอกนะ เท่าอะไร
เท่าอกเท่า
เท่าคอ
เท่าคอเลย
เท่าคอนะ พี่โคกสูงร้อยห้าสิบหก ถึงเท่าคอนะ อันนี้อลันขาไม่ถึงนะ
ขาถึง
อลันตรงนั้นมีหินไง เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศก่อน นี่เย็นนะคะ เย็น ตอนเย็นของวันพฤหัสบดี ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกา เรามาลุ้นกันว่า ฮะ
โทรศัพท์มามาเปียกไหม
ไม่เปียกครับ
มันเปียก ถ้าเปียกแย่เลย
ถ้าเปียกแย่เลยเนาะ อืมโอ้ยสว่างไปสว่าง
มาอย่าอย่าอย่าเหยียบตรงนี้นะ
โอ้อลันอย่าอย่าโดดนะครับ อย่าโดดนะ อย่าโดดนะครับ ค่อยๆเดินลงมาครับ
ว้า
เราลองลงลงไปใต้น้ำสิ
ย
ว้าว
ไม่ได้ไม่มีแว่นตา
ไม่มีแว่นตาไม่ลงเนาะ
ก็มีตา
มาถ่ายกับมาม่า อลันครับ อลันครับ เย้
โอ๊ย
<laughs> ชอบชอบชอบเดี๋ยวขึ้นแล้วใช่ไหมเพราะมันหนาวเนาะ
อย่า
ใช่ไหม มันเย็นแล้วนะ ตอนนี้กี่โมงห้าโมงเย็น
อุ้ย
ห้าโมงเย็นยังเล่นน้ำอยู่เลยไม่มีใครเล่นกับอลันเลยเนี่ย อะ ไม่มีใครเล่นกับอลันเลย ไม่มีใครเล่นเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงลึกแล้วนะ ตรงลึกแล้วนะ
ใจดีลองดูหน่อย
ไหนลอยสิ <laughs> ไหวไหม โอเค bye bye ก่อน bye bye ช่องช่อง YouTube อลัน ตา ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด
subscribe ด้วยนะคะ
subscribe ให้ห้องให้ช่อง Alan YouTuber ด้วยนะคะ bye bye หัวใจกัน
รู้ว่า
หัวใจกันหัวใจกัน
รู้ว่า
น้ำใสมาด้วยโอ้โอ้โอ้ดูน้ำใสเลยน้ำใส เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอลันเล่นน้ำให้ดูอีกทีอีกได้ไหมพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะ
ใช่
เล่นน้ำให้ดูอีกทีได้ไหม
ใช่ ใช่
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องอลัน อลันนอนแคมป์เย่ พรุ่งนี้คึกคักแน่นอนเพราะว่ามีดนตรี